กดไลค์ทันทีเพื่อไม่พลาดตอนที่ 38 ตอนที่ทูเทียน ผู้มีใจรักและมุ่งมั่นในชีวิตกลางไร่สวน และ Jack ผู้เปี่ยมด้วยความจริงใจ และการดูแลเอาใจใส่แสนอบอุ่น ทั้งสองได้ร่วมกันวาดภาพชีวิตที่เรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความหมาย เช้าตรู่วันหนึ่งทูเทียนและ Jack เดินคู่กันไปตลาดอำเภอระหว่างทาง มีร้านรวงตั้งติดติดกัน ผู้คนทั้งซื้อทั้งขายกันคึกคัก พวกเขาแวะเข้าร้านเสื้อกันหนาว ที่แขวนเสื้อไหมพรมและเสื้อโค้ทเนื้อหนาหลากสีสัน Jack มองไปรอบๆ แล้วถามคนขายว่า พี่ครับผมขอดูเสื้อหนาๆสำหรับผู้สูงอายุสัก 70 กว่าๆหน่อยได้ไหมครับ ทูเทียนยืนข้างๆเสริมว่า สีเทาหรือสีเขียวเข้ม น่าจะเหมาะนะคะคุณลุงคุณป้า ชอบโทนเข้มๆ คนขายหยิบเสื้อมาให้ดูหลายแบบ สองคนเลือกเสื้อกันหนาวคุณภาพดีได้5ตัวราคา400,000 ดงต่อชิ้น จากนั้นพวกเขาเดินต่อไปยังแผงขายของเด็ก Jack ก้มลงหยิบหมวกไหมพรมแล้วยื่นให้ทูเทียนหมวกนี้ดูอุ่นดีเนาะเหมาะกับเด็กแถวแถว8-9 ขวบไหมทูเทียนลองถือดูก็พยักหน้าหนาแต่ยังนุ่มเอาเรื่อง เอาเลยสัก10ใบดีไหมขาพวกเขาเดินต่อไปยังโซนขายผ้าห่มเลือกผ้าห่มหนา สีแดงเข้ม5ผืนแบบดีๆสำหรับผู้สูงวัยผืนละ5สอนไส้กรอกนมกล่องและขนมอีกหลายอย่าง ทั้งสองตั้งใจเลือกของอย่างระมัดระวังเพื่อให้ของขวัญที่ส่งต่อมีทั้งประโยชน์และความอบอุ่น เมื่อทุกอย่างถูกจัดเก็บลงรถกระบะคันเล็ก Jack หันไปบอกแม่ค้าว่าผมโอนเงินนะครับแม่ค้าพยักหน้ารับด้วยความยินดี ทูเทียนมองถุงของที่เรียบร้อยแล้ว รู้สึกทั้งตื่นเต้นและซาบซึ้ง เธอหันมายิ้มให้ Jack แล้วออกเดินทางเลยไหม Jack พยักหน้าไปกันเถอะบนหมู่บ้านกำลังรออยู่ รถค่อยเคลื่อนล้อออกเดินทางพร้อมของขวัญแห่งน้ำใจ มุ่งตรงสู่ที่ราบสูงอันหนาวเย็น รถกระบะแล่นตะกุกตะกักไปบนถนนลูกรัง มุ่งหน้าไปยังโรงเรียนขนาดเล็กบนดอย โรงเรียนนี้เรียบง่าย มีแค่ตึกเรียนยาวหลังเดียว มุงด้วยหลังคาสังกะสีเก่าๆ มีเด็กประมาณ 15 คนกำลังเรียนอยู่ พอเห็น Jack กับทูเทียนเดินทางมาถึง เด็กๆก็กรูกันออกมารับด้วยแววตาตื่นเต้นทูเทียนก้มลูบศีรษะเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง แล้วหยิบหมวกไหมพรมสีแดงจากกระเป๋ายื่นให้ นี่จ้ะใส่ให้ตัวอุ่นๆนะยักยิ้มพลางแบ่งของขวัญเป็นชุดเล็กๆ แจกนมกล่องไส้กรอกหมวกและถุงเท้า ให้แต่ละคนบรรยากาศเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความสุข เด็กชายคนหนึ่งกล้าออกมายืนอ่านบทกลอน ขอบคุณเสียงดังฟังชัด จนทุกคนรู้สึกประทับใจ ยักษ์วางมือลงบนไหล่เด็ก พลางบอกว่าตั้งใจเรียนนะเด็กๆ หลังจากนั้นทั้งสองก็ออกไปเยี่ยมตามบ้านที่มีผู้สูงอายุ และผู้ที่มีสภาพลำบากเป็นพิเศษที่บ้านยกพื้นไม้กระดานติดหน้าผา พวกเขาพบซีอูแมนวัยกว่า 80 ต้องอยู่ลำพังหลังเคยอัมพาตทูเทียน ช่วยเปลี่ยนผ้าห่มผืนใหม่ให้ ส่วน Jack สวมเสื้อหนาที่เพิ่งซื้อมาให้ทันทีซีอูแมนตื้นตันจนน้ำตาคลอนานแล้วที่ไม่มีใครแวะมาหา จากนั้นทั้งสองเดินต่อไปอีกหลายบ้าน พบแต่ละที่เต็มไปด้วยเรื่องราวสะเทือนใจ ผู้เข่าหลังค่อม หลังคาบ้านรั่ว บางบ้านไม่มีฟืนก่อไฟ บางบ้านไม่มีรองเท้าใส่ หลายครอบครัวมีเด็กป่วย เรื้อรังนอนติดเตียง หรือคนชราที่ไม่มีแรงทำงาน ต้องเก็บผักข้างทางประทังชีวิต Jack จดบันทึกของที่แต่ละบ้านขาดแคลนลงในโทรศัพท์เราคงต้องกลับมาอีกหลายบ้านยังลำบากมากทูเทียนพยักหน้าสายตาเศร้าลึกไม่คิดเลยว่าจะมีคนลำบากขนาดนี้ก่อนจะลาพวกเขาย้ำให้ผู้สูงอายุดูแลสุขภาพและสัญญาว่าจะมาเยี่ยมอีกในขากลับแสงอาทิตย์ยามเย็นสาดทับเนินเขาทั้งคู่เงียบแต่ในใจเต็มไปด้วยความตั้งมั่นการเดินทางครั้งนี้ไม่ใช่แค่การทำบุญแต่ยังเป็นการปลุกหัวใจให้ตระหนักถึงความเมตตาและสายสัมพันธ์อันดีงามในหมู่บ้านที่ห่างไกล รถกระบะจอดลงที่ลานบ้านแสงอาทิตย์ยามเย็นเพิ่งลับไป ทิ้งท้องฟ้าแต้มดาวละยิบ Jack เปิดประตูให้ทูเทียนก้าวลงจากรถเธอยิ้มบางๆพลางถือถุงของที่เหลือจากการบริจาควันนี้ทั้งสองตะเวน ไปบนดอยจนเหน็ดเหนื่อยแต่หัวใจกลับรู้สึกเบาสบาย ทูเทียนเดินเข้าบ้านเก็บกวาดลานจัดของใช้ให้เป็นระเบียบส่วน Jack รีบขับรถไปตลาดอีกครั้งไม่นานก็กลับมาพร้อมไก่สดผักและเครื่องปรุงบางอย่างเขาก่อไฟที่หลังบ้านจัดแจงเตรียมอาหารอย่างคล่องแคล่วเปลวไฟสีส้มส่องให้เห็นสีหน้าจริงจังแต่แฝงความอบอุ่นของ Jack ทูเทียนเดินออกมาสมทบนั่งลงข้างๆช่วยจับไม้เสียบหมุนไก่ไปมาเปลวไฟลุกพรึ่งพรุกคลอไปกับเสียงหัวเราะเบาๆของทั้งสอง เมื่อไก่ชิ้นแรกสุกเหลืองส่งกลิ่นหอมชุยพวกเขาจึงนั่งกินด้วยกันข้างกองไฟ Jack เงยหน้ามองทูเทียนด้วยสายตาจริงใจพี่อยากหาครอบครัวของน้องจะได้ขออนุญาตมั่นหมายกับน้องน้องลำบากมากเกินไปแล้วนะทูเทียนชะงักมือสั่นเล็กน้อยปากเม้มแน่นแต่สุดท้ายก็มีน้ำตาเอ่อออกมาไม่เคยคิดเลยว่าจะมีวันนี้เธอเอ่ยแผ่วเบาการได้พบพี่คือความสุขที่สุดในชีวิตหนูเคยคิดว่าไม่มีที่ไหนให้หนูกลับแต่ตอนนี้หนูมีบ้านแล้ว Jack โอบไหล่เธออย่างนุ่มนวลพี่สัญญาจะดูแลน้องแม่พี่ก็เอ็นดูน้องแม่บอกว่าน้องคือผู้หญิงที่อยากเรียกว่าลูกสะใภ้จากใจจริงทูเทียนซบไหล่เขาน้ำตารื้นด้วยความซาบซึ้งท่ามกลางค่ำคืนอันเงียบสงบของขุนเขากับเปลวไฟที่ยังคงกรุ่นร้อนมีคำมั่นสัญญาที่สลักไว้เงียบๆคำมั่นของชายคนหนึ่งที่พร้อมมอบอนาคตให้คนที่เขารัก เช้าวันถัดมาหมอกบางยังเกาะตามหลังคาใบจากทูเทียนตื่นตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่างสวมเสื้อกันหนาวบางแล้วเดินไปดูเล้าไก่เห็นไข่ใบขาวเรียงอยู่ตามรังฟางก็ก้มเก็บอย่างระมัดระวังเธอวางไข่ลงตะกร้าที่รองด้วยผ้านุ่มแล้วเดินต่อไปสวนหลังบ้าน แดดอ่อนเพิ่งส่องลงแนวรั้วต้นชบาทูเทียนรีบตัดหวีกล้วยสุกเลี้ยวมือสลับไปมาเพื่อจัดเรียงให้เรียบร้อยในตะกร้าหลังเตรียมเอาไปขายในตลาดเช้าใบหน้าเธอเปี่ยมความสุข ฝีเท้าก็กระฉับกระเฉงเพราะมีเป้าหมายชัดเจน อยากขายของสะสมเงินเพื่อคืนให้ Jack เธอไม่อยากพึ่งใครอยากยืนด้วยตัวเอง ตัดมาที่บริษัท Golden Key Jack กำลังนั่งอยู่ในห้องประชุมเล็ก ตรงหน้าคือแฟ้มข้อมูลโครงการร่วมกับซองโลกรุ๊ป มูลค่า 50 พันล้านดง มีเงื่อนไขเบิกเงินล่วงหน้า 10%ราวๆ 15,000 ล้านดง ซึ่ง Jack ยังลังเลอยู่ เขาให้คุณแลนฝ่ายกฎหมายกับจียัง ช่วยตรวจทานอีกที ยังยิ้มสดใส พร้อมวางแก้วน้ำลงบนโต๊ะ ฉันเช็คละเอียดหมดแล้ว ทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมาย พี่เซ็นได้เลยค่ะ Jack พยักหน้า แต่ยังดูครุ่นคิดอยู่สักพัก กระทั่งฝ่ายบัญชีเดินเข้ามาพร้อมเอกสารโอนเงินล่วงหน้า ถ้าพี่ตกลงก็เซ็นเอกสารตรงนี้ด้วยเลยค่ะ Jack ใช้เวลาตัดสินใจสั้นๆ แล้วลงนาม ในใจก็ยังค้างคาเรื่องกำหนดส่งงาน ทันใดนั้นผวงซึ่งเคยถูกตักเตือน เพราะงานผิดพลาดมาก่อนก็เดินเข้ามา ส่งเอกสารชี้แจงให้ Jack ด้วยอาการเกรงๆ Jack ไม่ดุ แค่เตือน ขอให้คุณระวังหน่อยนะ ถ้าเกิดอีกครั้งจะไม่มีโอกาสแก้ตัว ผวงพยักหน้ารับแล้วเดินออกจากห้องเงียบๆ หลังคนอื่นออกไปเจียงยังนั่งอยู่ตรงข้าม Jack เธอดูมีท่าทีลังเล จนบรรยากาศในห้องเงียบไปพักหนึ่งก่อนเธอจะพูดขึ้นช้าๆ ยังจำเกมที่เราเล่นตอนเด็กๆได้ไหมคะ ตอนนั้นฉันชอบแกล้งให้ตัวเองเป็นเจ้าสาว ส่วนพี่เป็นเจ้าบ่าว Jack หัวเราะเบา จำได้สิ เจียงส่งยิ้มน้อยๆแล้วเหมือนรวบรวมความกล้าทั้งหมด ฉันรู้ว่าตอนนี้พี่มีคนในใจแล้ว แต่ถ้าเป็นไปได้ฉันก็ยังอยากอยู่ข้างๆพี่ Jack มองเธอด้วยสายตาอ่อนโยน เจียง เธอเป็นผู้หญิงที่ดีนะ แต่สำหรับฉัน เธอเป็นเหมือนน้องสาวคนหนึ่ง คนที่ฉันเลือกคือทูเทียน และฉันหวังว่าเธอจะเจอคนที่คู่ควรกับความรักของเธอจริงๆ กลับมาที่ตลาดชนบทในเวลาเดียวกัน ทูเทียนก็มาถึงตั้งแต่เช้า เธอจัดไข่ไก่กับกล้วยสุกวางลงบนแผ่นพลาสติก แวะคุยเล่นกับคนในตลาดที่คุ้นเคยกันดี ป้าที่เดินมาหยิบไข่ในตะกร้าขึ้นดูแซวว่า วันนี้ขายไข่เพิ่มแล้วนะ เก่งจังเลย ทูเทียนยิ้มตอบค่ะ เพราะพี่ๆป้าๆอุดหนุนกันดี หนูเลยมีทุนเลี้ยงไก่มากขึ้น บรรยากาศคึกคักไปด้วยเสียงหัวเราะ ดวงตาของเธอเป็นประกายท่ามกลางแดดเช้า ความสุขเล็กๆที่เกิดจากความพยายามในทุกๆวัน ยามบ่ายใกล้ค่ำที่ห้องรับแขกของบ้าน Jack แม่ของ Jack กับเปทูกำลังนั่งดื่มชา คุยกันสนุกสนาน สองเพื่อนเก่าหัวเราะเป็นช่วงๆ เมื่อพูดถึงเรื่องลูกหลานเบทูจิบชาร้อน พลางเอ่ยขึ้นว่า ฉันว่าถ้า Jack กับจังลูก ฉันได้แต่งกันก็ดีสิ จะได้สบายใจ แม่ Jack ยิ้มตอบ แต่ก็พูดนุ่มนวล เรื่องหัวใจเราบังคับใครไม่ได้นะคะ อีกอย่าง Jack เขามีคนในใจแล้ว บาทูฟังแล้วได้แต่ถอนใจเบาๆ จากนั้นก็เปลี่ยนเรื่องมาพูดถึงชีวิตแต่งงานของตัวเอง สามีฉันเสียเร็ว แต่ฉันก็โชคดีที่เคยได้รับความรักดีๆ พี่เองก็อย่าปล่อยให้ตัวเองเหงานานเกินไปนะ แม่ Jack ส่ายหน้าช้าๆ ฉันชินกับการอยู่แบบนี้แล้ว ตอนนี้ขอให้ Jack มั่นคงก่อนก็พอใจแล้ว พอคุยได้สักพัก BATO ก็ขอตัวกลับ เพราะมีธุระด่วน เธอเพิ่งออกจากบ้านไปไม่นาน ทูเทียนก็ถือตะกร้าส้มสดเดินเข้าประตูมา เธอยิ้มให้แม่ Jack อย่างนุ่มนวล หนูเอาส้มมาฝากค่ะ สดๆหวานๆแม่ลองหน่อยนะคะ แม่จะรับไว้ด้วยความปลื้มแล้วลูบศีรษะทูเทียน หนูนี่มีน้ำใจเสมอ แม่ดีใจที่หนูมา ทูเทียนยิ้มแห้งๆก่อนถามขึ้นอย่างเกรงใจ คืนนี้หนูอยากชวนแม่ออกไปทานข้าวกันได้ไหมคะ แม่ Jack ตอบทันที ได้สิ แต่ให้แม่เลี้ยงนะ ทันใดนั่นเองก็มีเสียงรถยนต์ดังมาจอดหน้าบ้าน Jack กลับจากบริษัทพร้อมเอกสารในมือพอเห็นแม่กับทูเทียนยืนอยู่เขายิ้มแม่กับทูเทียนจะไปกินข้าวกันโดยไม่ชวนผมเหรอแม่ Jack หยอกกลับพอดีจะโทรหาลูกอยู่พอดีเลยเห็นกลับมาพอดีก็ดีงั้นไปด้วยกัน3คนนี่แหละ ในเวลาเดียวกันที่ไลทวนกับพี่สาวก็มาหาทูเทียนพร้อมถุงของขวัญใบใหญ่แต่ไม่เห็นเจ้าของบ้านทั้งสองนั่งรอที่โต๊ะรับแขกลมเย็นยามเย็นพัดผ่านแนวกล้วยหลังบ้านทวนชี้ไปที่รถจักรยานสีขาวซึ่งจอดอยู่ข้างฝาผมเลือกคันสีขาวหวังว่าทูเทียนจะชอบนะพี่ พี่สาวเขายิ้มพลางมองรอบๆน้องคนนี้เก่งมากต้องดูแลทั้งไรได้คนเดียวไม่ง่ายเลย ค่ำวันนั้นที่ร้านอาหารในตัวอำเภอ Jack แม่และทูเทียนทานข้าวเย็นกันอย่างอิ่มเอมอาหารแต่ละจานจัดมาแบบพอดีและน่าทานสามคนนั่งพูดคุยสนุกสนานแม่ Jack ตักกับข้าวให้ทูเทียนด้วยสายตาซ่อนความนัยยาลูกสาวโตแล้วคิดไว้หรือยังว่าจะมีข่าวดีเมื่อไหร่ Jack หันมามองทูเทียนแล้วยิ้มเธอเขินจนก้มหน้าแก้มแดงเรื่อแม่ Jack ต่อด้วยน้ำเสียงติดตลกแม่ก็แก่แล้วอยากอุ้มหลานสักคน พอทานเสร็จ Jack รีบคว้าบิลไปจ่ายแล้วหยิบใบเสร็จใบหนึ่งมายื่นล้อทูทีเทียนมือนี้200,000 ดงเองจ่ายแทนผมหน่อยสิจะได้ไม่เอาเปรียบกัน ทูทีเทียนทำตาโตถูกขนาดนี้เลยเหรอคะ Jack ยักคิ้วร้านคุ้นเคยกันอยู่แล้วหน้า พอเดินออกมาอยู่หน้าร้านอากาศเย็นในปลายฤดูหนาวก็พัดวูบจนทูเทียนสั่นสะท้านเล็กน้อย Jack ไม่พูดพล่ามทำแค่ถอดเสื้อโค้ทของตนคลุมให้เธออย่างนุ่มนวลหนาวก็ต้องบอกสิอย่าฝืนทนแบบนี้ ทีเทียนกอดสาบเสื้อแนบตัวมองหน้าเขาด้วยความซาบซึ้งเพียงครู่หนึ่งทั้งคู่ก็เข้าใจโดยไม่ต้องพูดคำใดๆแค่การใส่ใจดูแลอย่างจริงใจในทุกๆวันก็เพียงพอแล้วสำหรับความสุขของหัวใจคนสองคน
Phần của nơi đó. Cô đã từng cố gắng, từng nhẫn nhịn, nhưng rốt cuộc cô vẫn chỉ là người dưng trong chính gia đình mình. Và giờ, cô rời đi với hai bàn tay trắng, nhưng lòng đầy những vết thương không bao giờ lành. Tử Tiên rời khỏi ngôi nhà mà cô từng được coi là tổ ấm trong nước mắt và nỗi đau khôn nguôi. Bị người chồng mà cô từng yêu thương đẩy ra một cách tàn nhẫn, cô lang thang cho đến khi đến dưới chân đồi, bên bờ con sông chảy qua, nơi những giọt lệ hòa vào dòng nước đục. Cô chẳng biết tương lai sẽ ra sao, chỉ cảm nhận trái tim mình tan nát theo từng bước chân. Giữa lúc đắm chìm trong nỗi buồn, tiếng bước chân xào xạc trên nền cỏ khô làm Tử Tiên ngẩng đầu. Trước mắt cô là một người đàn ông lớn tuổi, một người dân trong làng với ánh mắt tràn đầy thương cảm. Ông không nói nhiều mà chỉ lặng lẽ quan sát cô tiều tụy, như hiểu được nỗi đau mà cô đang gánh chịu. Sau một hồi trầm tư, ông nhẹ nhàng hỏi: "Cô gái, có chuyện gì vậy? Sao cô lại ngồi khóc ở đây?" Lời nói ấm áp ấy như thắp lên một tia hy vọng, khiến Tử Tiên gật đầu và đi theo ông. Người